เรื่องที่คนส่วนใหญ่อยากเลี้ยงไก่แต่ไม่รู้นะครับข้อที่หนึ่งนะครับเรื่องของอุณหภูมินะครับไก่ไข่ไม่ได้มีต่อมเหงื่อนะครับการระบายความร้อนก็คือโดยด้วยการหายใจเข้าไปนะครับแล้วหายใจออกมานะครับอากาศที่เข้าไปอาจจะไปดูดซับความร้อนนะครับแล้วก็หายใจออกมานะฮะแล้วก็ไก่อาจจะยกปีกขึ้นนะครับเพื่อให้อากาศอากาศผ่านนะครับแล้วก็ไปดูดซับความร้อนออกไปนะฮะไก่เนี่ยนะฮะมันจะต้องอยู่ในอุณหภูมิที่มัน ไม่ร้อนเกินไปนะครับแล้วก็ค่อนข้างจะแห้งนะครับก็เรื่องอุณหภูมิเป็นเรื่องของสำคัญมากนะครับบางครั้งนะครับเราสามารถลดน้ำครับพรมน้ำนะฮะที่ตัวไก่ได้นะครับช่วงอากาศร้อนๆจัดๆนะครับจะช่วยให้ไก่ลดอุณหภูมิได้เลยนะฮะส่วนข้อที่สองนะครับเรื่องของการถ่ายเทอากาศนะครับบางคนคิดว่าเรากั้นคอกไว้นะครับทึบๆดีนะครับอากาศไม่ค่อยถ่ายเทลมไม่ค่อยพัดเนี่ยจะช่วยให้ไก่อยู่ดีไม่ค่อยรับเชื้อโรคนะครับแต่ไม่จริงนะครับเพราะว่าถ้าเกิดไก่อยู่ข้างในเนี่ยมันจะหายใจเอาคาร์บอนไดออกไซด์ออกมานะครับแล้วก็มูลไก่เนี่ยมันจะมีแอมโมเนียนะครับพอถ้าเกิดมันไม่ได้ไม่ได้ระบายเนี่ยไก่มันจะหายใจ ลำบากนะครับหรือว่าหายใจเข้าเอาคาร์บอนไดออกไซด์เข้าไปเอาไนโตรเจนเข้าไปนะครับทำให้มันไม่สามารถสันดาปข้างในนะฮะไม่สามารถเอาสารอาหารไปผลิตเป็นไข่ได้นะฮะอันนี้ก็สำคัญการถ่ายเทอากาศยิ่งดีนะครับจะทำให้ไก่สุขภาพดีแล้วให้ไข่เราเยอะๆนะครับส่วนข้อที่สามนะครับเรื่องของโปรแกรมแสงนะครับไก่ไข่เนี่ยครับจำเป็นจะต้องให้แสงมากกว่าปกติคือมากกว่าสิบสองชั่วโมงนะครับเป็นสักสิบเจ็ดชั่วโมงครับสิบแปดชั่วโมงยิ่งดีนะครับจะช่วยให้มันปรับโครงสร้างของตัวนะครับแล้วก็สังเคราะห์ไข่ออกมาได้นะครับมันจะปรับสรีระปรับฮอร์โมนนะครับทำให้มันสามารถไข่ได้อย่างต่อเนื่องนะครับแล้วก็ปริมาณที่เยอะๆนะครับอันนี้สำคัญเลยนะครับส่วนข้อที่สี่นะครับเรื่องของความชื้นสัมผัสนะครับความชื้นสัมผัสในประเทศไทยนะฮะ อยู่ในเขตร้อนชื้นนะครับบางทีความชื้นสัมผัสอยู่ที่ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับเราจะสังเกตได้ว่าเราจะเหนียวเหนียวตัวนะครับไก่ก็เช่นเดียวกันนะครับถ้าความชื้นสัมผัสในอากาศสูงเนี่ยการระบายความร้อนของไก่ก็จะทำได้ยากนะครับเพราะว่าไก่มันจะต้องหายใจเอาอากาศเข้าไปนะครับแล้วดูดซับเอาความร้อนออกมานะครับถ้าหายใจเข้าไปเนี่ยมันมีความชื้นเนี่ยจะทำให้ไก่มันอึดอัดมันหายใจไม่ค่อยดีนะครับแล้วก็ทำให้สุขภาพไก่ไม่ดียิ่งอึดอัดมากความชื้นสัมผัสสูงนะครับ ไก่ก็จะป่วยได้สังเกตว่าช่วงหน้าฝนนะครับเป็นช่วงที่ไก่จะป่วยง่ายนะครับทั้งเป็นหวัดนะครับทั้งมีหวัดหน้าบวมทั้งโรคที่เกี่ยวกับยุงนะครับเพราะฉะนั้นดูเรื่องการระบายอากาศความชื้นสัมผัสให้ดีนะครับจะช่วยให้ไก่ไข่ได้เยอะนะครับส่วนข้อที่ห้านะครับเรื่องของอาหารไก่ไข่นะครับหลายคนอาจจะคิดว่าไก่มันกินอะไรก็ได้มันก็ไข่ออกมาเองแหละเศษอาหารทิ้งๆไปนะครับแต่ไม่จริงนะครับไก่เนี่ยจะต้องมีสูตรอาหารเฉพาะของเขานะครับเพื่อเอาไปสร้างเปลือกนะครับแล้วก็สร้างไข่ขาวซึ่งเป็นส่วนของโปรตีนนะครับแล้วก็สร้างไข่แดงนะครับซึ่งเป็นส่วนของวิตามินและแร่ธาตุนะครับไข่หนึ่งฟองเนี่ยมันสามารถเลี้ยงลูกไก่ได้เลยนะครับคือว่าลูกไก่ที่จะฟอร์มตัวขึ้นมาเป็นตัวไก่เนี่ยมันจำเป็นจะต้องมีสารอาหารที่ครบถ้วนสารอาหารที่ครบถ้วนในไข่ไก่ก็ต้องเกิดจากอาหารนะครับมากกว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะฉะนั้นใช่ว่าจะอะไรก็ได้และจะทำให้ไก่มันไข่นะครับไม่จริงนะครับเรื่องของอาหารเป็นส่วนสำคัญนะครับและนี่ก็คือห้าข้อนะครับ ที่คนส่วนใหญ่อยากจะเลี้ยงไก่แต่ไม่รู้นะครับ ก็สามารถติดตามสาระเรื่องของไข่เรื่องของไก่ได้นะครับ ที่พ่อเลี้ยงราชาไข่ไก่นะครับ คิงเอกยินดีครับ